พามาขยายพันธุ์ไผ่เนาะจ้า อันนี้เป็นไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งเบอร์9เด้อพี่น้อง มื้อนี้เฮาสิพามาตัดเอากิ่งแขนงไปชำเนาะจ้า อันนี้เป็นกิ่งที่เฮาตัดแต่งเพื่อสินำไปชำเด้อพี่น้อง พามาขยายพันธุ์ไผ่เนาะจ้า อันนี้เป็นไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งเบอร์9เด้อพี่น้อง มื้อนี้เฮาสิพามาตัดเอากิ่งแขนงไปชำเนาะจ้า อันนี้เป็นกิ่งที่เฮาตัดแต่งเพื่อสินำไปชำเด้อพี่น้อง หลังจากตัดแต่งเรียบร้อยแล้วเฮาก็มาแช่น้ำยาไว้ประมาณชั่วโมงหนึ่งหรือว่าครึ่งชั่วโมงก็ได้เนาะจ้า วัสดุชำของเฮาก็มีแกลบดำอย่างเดียวเด้อพี่น้อง เฮาก็เอาไผ่ลงถุงชำเลยเนาะจ้า แล้วก็กดให้แน่นเลยเด้อพี่น้อง อย่าให้ขยับเขยื้อนได้ โอกาสที่เขาสิติดก็มีหลายขึ้นเนาะจ้า เสร็จแล้วก็เอามาเรียงไว้แบบนี้